ไอ้โรมก็ยังโยงอีกนะไอ้เบนมั่งอะไรต่ออะไรมั่งโยงเพื่อที่จะบิดเบือน เอาเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องสแกมเมอร์มาบิดเบือนถึงไอ้เบนเอาไอ้เบนไปเชื่อมกับธรรมนัสเอาไอ้เบนไปเชื่อมธรรมนัสไปเชื่อมกับทักษิณแต่ไม่เคยแตะไอ้หนูเลย ไม่เคยแตะไอ้หนูเลยนะและก็เวลาที่อภิปรายโจมตีทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นี่ผม กับเวลาอภิปรายถึง เวลาพูดถึงไอ้อนุทินด้วยไม่ได้อภิปรายแค่พูดถึงอนุทินเนี่ย มันเปรียบเทียบกันอย่างนี้ครับนะท่านเห็นอยู่แล้วเวลามันด่าทักษิณด่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะมันพูดถึงทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันพูดยังไง และเวลาพูดถึงอนุทินนะให้ไปตามหาคนหาย ท่านเห็นไหมมันพูดแค่นี้ให้ไปตามหาคนหาย แต่เวลาไล่ทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยโอ้โหนะ แม่งขายชาติขายบ้านขายเมืองนโยบายนั้นนะทำให้นะทำให้ประเทศชาติเสียหายนะอย่างนั้นอย่างนี้ผิดวินัยการเงินการคลังนะเศรษฐกิจไทยจะต้องพังพินาศอย่างนั้นอย่างนี้โจมตีเขา ผมเปรียบเทียบ นี่นะนี่ก็เรียกว่าบรรยายเชิงเปรียบเทียบให้ท่านฟัง เวลาคุณจัดการกับทักษิณอุ๊งอิ๊ง ไอ้โรม ไอ้โรมไอ้ตาล่อไอ้วิโรจน์อีช่อไอ้ไอ้อารักชนกเอ้ยอะไรเอ้ยพวกเนี้ย เวลาจัดการกับอุ๊งอิ๊งทักษิณเนี่ย มันเหมือนว่าไอ้สามสี่ห้าคนเนี่ยแม่งเอาไม้หน้าสามเนี่ยนะคนละดุ้นเนี่ยนะ ไปหวดเลยนะไปหวดทักษิณหวดอุ๊งอิ๊งหวดทัดดอกไม้เลยแม่งไปรุมกันตีทักษิณรุมกันตีอุ๊งอิ๊งเลยนี่เปรียบเทียบเปรียบเทียบ แต่เวลาจะมารับ กับอนุทินวันนี้ทั้งทั้งที่รู้ว่าวันนี้เนี่ยนะ รัฐบาลไทยวันนี้ที่นำโดยอนุทินเนี่ย มันเอื้อประโยชน์คือการที่ว่าใส่เกียร์ว่างการที่ว่ามันรำวงไม่จัดการปล่อยให้ทั้งโน่นนะนะทั้งทั้งเกาหลีทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษเขาจัดการและก็ไทยใส่เกียร์ว่างไม่จัดการเนี่ย มันพูดถึงความเลวร้ายที่ไอ้หนูมันใส่เกียร์ว่างเนี่ยแค่ว่าไปตามหาคนหาย มันเปรียบเสมือนกับว่ามันเอาไม้ก้านมะพร้าวไอ้ก้านก้านมะยมก็ได้ครับ เวลาจะจัดการกับทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะอีช่อก็ดีอีไอ้รักชนกก็ดีไอ้ตาล่อไอ้วิโรจน์ก็ดีไอ้โรมก็ดีแม่งแบกไม้หน้าสามไปคนละดุ้นเลยนะเอาไม้หน้าสามไปรุมกันตีทักษิณตีอุ๊งอิ๊งแต่วันนี้มันเอานักก้านมะยมไปตีไอ้หนูผีไปตีไอ้หนูรำวงนะติ๊ก ติ๊กไปตามหาคนหายให้หน่อยติ๊กติ๊ก เป็นไงล่ะท่านผู้ฟัง นี่ผมเปรียบเทียบให้ท่านฟังเวลากับทักษิณอุ๊งอิ๊งมึงใช้ไม้หน้าสามหวดก็เลยนะ แต่เรื่องเดียวกันและเลวกว่าด้วยทักษิณอุ๊ง เขาจะปราบคอลเซ็นเตอร์เขาจะปราบสแกมเมอร์ มึงไปขวางมึงไปด่าและมึงร่วมกันเอาไม้หน้าสามไปไล่ทุบไล่ตีเขา แต่วันนี้พอกับไอ้หนูเนี่ยนะไอ้หนูไปเอื้ออำนวยเอื้ออำนวยประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าใส่เกียร์ว่างผมขยายความเลยผมไม่ใส่ความ รัฐบาลไทยไปใส่เกียร์ว่างตอนนี้ใส่เกียร์ว่างให้พวกคอลเซ็นเตอร์สบายใจนะวางแผนหลบลี้หนีได้อะไรได้ เสร็จแล้วไอ้โรมกลัวว่าสื่อกลัวว่าประชาชนและวันนี้ไม่ใช่กลัวแล้วประชาชนก็รู้ทันแล้วประชาชนเขาเริ่มออกโรงมานะด่าและพรรคส้มด่าธนาธรเขาให้ธนาธรเป็นธนาธรชิดชอบไปแล้วนะแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไขปริศนาว่าทำไมส้มทำไมธนาธรต้องเปลืองตัวเดี๋ยวผมจะไขปริศนาให้ท่านฟังท่านไม่ต้องห่วงนะ ที่วันนี้มันเลวร้ายยิ่งกว่าอะไรอีกแทนที่มึงจะใช้ไม้หน้าสามเนี่ยนะนะ กับไอ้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 อนุทินเนี่ยนะ แต่วันนี้มึงไปใช้ไม้หน้าสามกับอนุทินนะมึงไปใช้ไม้ก้านมะยมเล็กนิดเดียวและไปตีตรงไหนแมงนะ ไปตีเฉียวเฉียวขานิดเดียว มึงเอาไม้ก้านมะยมเนี่ยไปตีตีเฉียวเฉียวขาไอ้อนุทินนิดเดียวแต่ตีกับทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมึงหวดด้วยไม้หน้าสามแม่งทัดดอกไม้เลย นี่คือพฤติกรรมของไอ้โรมของไอ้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 ตาล่อของไอ้ช่อของไอ้ไอเนี่ยนะ นี่ผมพูดความจริงอย่างเงี้ยและผมเปรียบเทียบเงี้ย ใครเห็นด้วยกับผมมั่งว่า เวลามาจัดการกับทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะทั้งที่เขาเนี่ยนะปราบคอลเซ็นเตอร์ปราบสแกมเมอร์แต่มันเอาไม้หน้าสามไปตีกระบาลเขา แต่วันนี้เนี่ยนะอาอนุทินเนี่ยนะ มันใส่เกียร์ว่างปล่อยให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์เนี่ยนะลอยตัวอยู่แต่แม่งนะมันกลับเอานะก้านมะยมเนี่ยไปฟาดเฉียวๆขาใครเห็นด้วยกับผมอ่ะ เออ ยังไงล่ะ เห็นด้วยไหมเห็นด้วยก็หมายเลขหนึ่งเลยเนี่ย นี่คือความจริงครับท่านผู้ฟัง เวลานะ กับพรรคแดงกับเพื่อไทยเขาทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองเขาปราบคอลเซ็นเตอร์เขาปราบพวกสแกมเมอร์ มึงไปไล่ทำลายเขาและมึงก็เอาไอ้หนูขึ้นมาเป็นนายกและวันนี้ไอ้หนูนะมันใส่เกียร์ว่าง ให้กับพวกสแกมเมอร์พวกคอลเซ็นเตอร์ มึงกลับไม่ได้ทำอะไรเลยมึงเอาไม้เรียวไปหลอกเด็กว่าตีแล้วเนี่ยตีเฉียวเฉียวขา โถไอ้พรรค พรรคอย่างนี้นะมึงมาบอกว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เหรอพรรคอย่างนี้เหรอที่มึงบอกว่าพรรคก้าวหน้า แม่งเน่ายิ่งกว่าพรรคโบราณอีก เน่ายิ่งกว่าพรรคโบราณอีกไอ้พรรคโบราณก็ยังไม่ทำกันอย่างนี้นะ พรรคส้มมึงจบแล้วล่ะ เนี่ยพรรคส้มมึงจบแล้วล่ะ วันนี้เนี่ยนะ มึงทำได้ทั้งทั้งที่รู้นะ ว่าไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ยนะมันเป็นพวกที่แม่งทำลายคนไทยไปนะชีวิตอนาคตคนไทยเนี่ยหมดไปเพราะไอ้พวกนี้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เงินหลายหมื่นล้านที่มันขโมยไปคนไทย นะและก็คนทั้งโลกเนี่ยไม่รู้กี่ล้านล้าน ขนาดเขายึดทรัพย์ไปขนาดเล็กๆน้อยๆก็วันนี้เข้าไปห้าแสนล้านแล้ว แต่วันนี้พรรคส้มเนี่ยนะ มึงยังไปอุ้มไอ้พรรคน้ำเงินที่มันนะเอื้ออำนวยความสะดวกให้คอลเซ็นเตอร์ให้สแกมเมอร์ในเขมรเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ด้วยการใส่เกียร์ว่างรำวง ไอ้ทีคอลเซ็นเตอร์ในพม่าเขาบอกให้ตัดไฟมึงก็รำวงไม่ยอมตัด วันนี้ ทั่วโลกเขาร่วมกันที่ปราบคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ในกัมพูชามึงบอกว่ามึงยุ่งนะมึงยุ่งนะและก็มีคนรับผิดชอบแล้ว มึงไม่ได้นะจริงจังมึงไม่ได้จริงใจมึงไม่ได้นะกระตือรือร้นที่จะไปจัดการกับไอ้พวกอาชญากรรมนะที่มันทำลายคนไทยนะที่มันก่ออาชญากรรมในประเทศไทยทำลายคนไทยมึงไม่เคยเลย และไอ้อย่างนี้เนี่ยนะไอ้พรรคส้มเนี่ยนะมันเอาเป็นเอาตายออกเริงช่วยกัน และมาแก้ต่างให้ตลอดจนมาถึงนาทีนี้ก็แก้ต่างอีก นะ ท่านผู้ฟัง ตอนแรก นะ ตอนแรก ก็ไปกวักมือเรียกโจรมาปล้น นะ ตอนแรกก็ไปตกลงกับโจรว่าเดี๋ยวนะให้ไปปล้นนะ ฉันจะคอยเปิดประตูให้หรือว่าฉันแกล้งทำเป็นว่านะ ฉันถูกโจรจี้และโจรจะได้เข้าไปในบ้านนะไปปล้นไปเอาข้าวของ พอโจรปล้นเสร็จ ไอ้ส้มมันก็เอาโจรหนีขับรถ พาโจรออกไป ไอ้ยามหน้าประตูหมู่บ้านเห็นไอ้ส้มขับรถก็รู้ว่าไอ้นี่เป็นเจ้าของบ้านก็ปล่อยให้นะออกไปได้และก็เอาโจรออกไป พอโจรออกไปหน้าหมู่บ้านเสร็จแล้วก็ให้โจรเนี่ยไปต่อทางทิศเหนือ โจรก็ไปต่อทางทิศเหนือ เสร็จแล้วนะไอ้ส้มมันก็กลับไปตะโกนในหมู่บ้านบอกว่า นี่เลยโจรมาปล้นบ้านฉันไป และโจรมันวิ่งไปทางทิศใต้ นะ แล้วประชาชนชาวบ้านก็ช่วยกัน วิ่งตามไปจับโจรกันทางทิศใต้ และก็ไม่เจอโจร น่าเป็นไง นั่นคือพฤติกรรมของส้มนะวันนี้มาใหม่ครับท่านผู้ฟัง มาใหม่นะ พรรคภูมิใจไทย นะเข้ามาวันนี้เนี่ยนะ เข้ามาเพื่อ มาล้มคดี ฮั้วสว เข้ามาวันนี้เพื่อมาล้มคดีนะงาบเขากระโดง แล้วก็วันนี้เข้ามาใส่เกียร์ว่าง ให้พวกคอลเซ็นเตอร์พวกสแกมเมอร์นะ ในพม่า ในไอ้ในกัมพูชานะ มันมีโอกาสนะที่จะ เคลื่อนไหวหลบหนีหรือว่าย้ายฐานหรือว่าทำอะไรต่อมิอะไรที่เป็นประโยชน์กับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และพวกสแกมเมอร์ พวกนี้ถึงขั้นที่ฉลองกันเลยวันที่อนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไอ้พวกคาสิโนในกัมพูชาที่เขารวมตัวกันและเขาก็มีคล้ายๆกับสมาคม เขาก็กินข้าวกันเขาเลี้ยงกันเฉลิมฉลองกันที่อนุทินได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายในกัมพูชา นะก็ให้รางวัลส่งรางวัลมาแตะเอีย ผ่านบุคคลบางคนนะครับ เขาไม่ได้มายื่นให้กับ อนุทินโดยตรงไปเจิดประเจิด แต่เขารวบรวมนะทั้งหมดเนี่ย ผ่านมาแล้วก็ส่งเข้ามาประเทศไทย ส่งไปให้คนที่อยู่แถวแถวบุรีรัมย์